เสียงเหล็กกระทบพื้นอาจเป็นแค่เสียงธรรมดาสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับเธอมันคือเสียงแห่งศรัทธา วันที่หญิงไทยคนหนึ่งไม่ได้แค่ยกน้ำหนัก แต่เธอยกหัวใจของคนทั้งชาติ เสียงบรรยาย เสียงเพลงบรรเลงเบาๆคลอด้วยบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์กีฬาของประเทศไทย ช่วงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศต่างหลั่งน้ำตาแห่งความสุข วันที่ชื่อของ ศุกัญญา ศรีสุริยะ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั้งชาติ และธงไตรรงค์ได้โบกสะบัดเหนือเวทีโลกอย่างสง่างาม ก่อนที่โลกจะรู้จักเธอในฐานะนักยกน้ำหนักหญิงเหรียญทองโอลิมปิก สุกัญญาหรือที่คนใกล้ตัวเรียกว่า ฝ้าย เป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆจากจังหวัดสุโขทัย ครอบครัวของเธอเรียบง่ายฐานะไม่มั่งคั่งแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ตั้งแต่เด็กฝ้ายชอบกีฬาและมักจะช่วยพ่อแม่ทำงานไม่เคยกลัวความเหนื่อยยาก จนวันหนึ่งครูพละในโรงเรียนเห็นแววของเด็กหญิงคนนี้ ร่างกายแข็งแรงแขนขาแน่นเต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น ครูจึงชวนเธอมาทดลองยกน้ำหนัก ครั้งแรกที่ฝ้ายจับบาเหล็กเธอไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล แรงยกแรกอาจยังสั่นแต่หัวใจของเธอมั่นคงเกินใคร ครูฝึกเล่าว่าเด็กคนนี้ไม่เคยบ่นไม่เคยถอยยกไม่ขึ้นก็จะฝึกซ้ำจนทำได้ ความมุ่งมั่นนั้นเองที่พาเธอเข้าสู่เส้นทางทีมชาติ เมื่ออายุเพียงสิบกว่าปีศุกัญญาได้เข้ามาเก็บตัวกับทีมชาติไทย ชีวิตในค่ายซ้อมไม่ง่ายเลย ตื่นตั้งแต่ตีห้ายกเหล็กหนักเกือบร้อยกิโลฝึกซ้ำแล้วซ้ำอีก บางวันมือแตกจนเลือดไหลแต่เธอก็เพียงพันผ้าไว้แล้วซ้อมต่อ ไม่มีคำว่า พอ ในพจนานุกรมของศุกัญญา เธอเคยพูดไว้ว่า เวลายกเหล็กมันไม่ใช่แค่แขนที่ต้องแข็งแรง แต่ใจต้องแข็งแรงกว่าร่างกาย คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนฟังทั่วประเทศ หลายปีผ่านไปศุกัญญาเริ่มมีชื่อเสียงในวงการยกน้ำหนักระดับเอเชีย เธอคว้าเหรียญทองซีเกมและสร้างผลงานต่อเนื่อง แต่เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ ปี สองพันสิบหก เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล เวทีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน เริ่มต้นขึ้น ทีมชาติไทยส่งนักยกน้ำหนักหญิงหลายคนเข้าร่วม รวมถึง ศุกัญญา ศรีสุริยะ ในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัม คืนก่อนการแข่งขันเธอเล่าว่านอนไม่หลับ ในหัวมีแต่ภาพการฝึกซ้อมและความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศ แต่เมื่อถึงเวลาจริงเธอสูดลมหายใจลึกแล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ไม่ใช่วันของความกลัวแต่เป็นวันของความกล้า เสียงผู้บรรยายจากสนามแข่งขันดังขึ้น Next Lifter Sukanya Srisurat from Thailand เสียงกองเชียร์ชาวไทยในสนามตะโกนสุดเสียง ธงชาติไทยสะบัดอยู่บนอัฒจันทร์ ฝ้ายเดินขึ้นเวทีอย่างมั่นคงสีหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งความฝัน ท่าที่หนึ่ง snatch หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม เหล็กหนักมหาศาลยกขึ้นเหนือศีรษะในพริบตา เสียงกรรมการประกาศ Good Lift เธอทำสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก ทันใดนั้นเสียงปรบมือดังสนั่น เธอได้สร้างสถิติใหม่ของโอลิมปิกในรุ่นนี้ ต่อมา Clean and Jerk น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม เหล็กยักษ์แทบจะบดร่างเธอให้จมพื้น แต่ศุกัญญาไม่ถอย เธอกัดฟันรวบพลังทั้งหมดที่มีดันบาเหล็กขึ้นเหนือศีรษะด้วยเสียงร้องอันทรงพลัง กรรมการยกไฟสีขาวขึ้นทั้งสามด้าน เธอทำได้แล้ว รวมผลคะแนน สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ศุกัญญา ศรีสุริยะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกพร้อมทำลายสถิติที่ยืนยาวมานานหลายปี ธงชาติไทยถูกชักขึ้นสูงสุดเสียงเพลงชาติไทยบรรเลงทั่วสนาม น้ำตาไหลอาบแก้มของนักยกน้ำหนักหญิงตัวเล็กที่ยืนอยู่บนโพเดียมด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ ผู้ประกาศข่าวจากทั่วโลกกล่าวถึงเธอว่า หญิงไทยที่ไม่เพียงยกเหล็กแต่เธอยกหัวใจของคนทั้งชาติ หลังการแข่งขันศุกัญญากล่าวทั้งน้ำตาว่า หนูดีใจที่ทำให้คนไทยมีความสุข ขอบคุณทุกกำลังใจหนูยกเหล็กนี้เพื่อประเทศไทยค่ะ เรื่องราวของเธอไม่ได้จบลงแค่เหรียญทอง แต่มันกลายเป็นแรงผลักดันให้เด็กหญิงทั่วประเทศเชื่อว่า ผู้หญิงไทยก็สามารถแข็งแกร่งอดทนและยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้ใครในโลก หลายปีต่อมาศุกัญญายังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เธอกลายเป็นโค้ชเป็นพี่สาวเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักยกน้ำหนักรุ่นใหม่ ในทุกสนามแข่งขันจะมีเสียงเด็กหญิงตะโกนว่า หนูอยากเป็นเหมือนพี่ฝ้าย และนั่นคือมรดกแห่งหัวใจนักสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่เหรียญทองหรือสถิติที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่คือพลังแห่งความมุ่งมั่นความอดทนและศรัทธาในตัวเอง เพราะบนเส้นทางของความสำเร็จไม่มีสิ่งใดได้มาง่ายแต่ทุกเหงื่อที่ตก คือเกียรติยศที่แท้จริง ศุกัญญา ศรีสุริยะไม่ได้แค่ยกเหล็กแต่เธอยกหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ เสียงเพลงชาติไทยค่อยๆดังขึ้นภาพตัดสลับธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเหนือเวทีโลก พร้อมเสียงบรรยายสุดท้าย นี่คือสุดยอดความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ พลังแห่งหญิงไทยใจแกร่งที่ทำให้โลกรู้ว่าประเทศไทยยิ่งใหญ่เพียงใด